สมัยรุ่นพ่อเรา ผู้ชายที่มีเสน่ห์ คือคนที่ตื่นเช้า ทำงานหนัก อดทน ไม่บ่น ทำเพื่อครอบครัวเป็นหลัก แต่คำถามคือ หนุ่มยุคนี้ยังต้อง Work hard แบบนั้นอยู่ไหม ตอนที่หนึ่ง Work hard ยังสำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมด หนุ่มยุคนี้ไม่ได้ขี้เกียจ แต่เขาเริ่มตั้งคำถามว่า ทำงานหนักไปเพื่ออะไร ชีวิตต้องแลกสุขภาพกับเงินจริงไหม เสน่ห์ของหนุ่มยุคนี้ไม่ใช่การทำงานจนหมดแรง แต่คือการรู้คุณค่าของเวลาและพลังชีวิต ตอนที่สอง Work Smart กลายเป็นเสน่ห์อย่างใหม่ หนุ่มยุคนี้อาจไม่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน แต่เขารู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรเลิก อะไรไม่จำเป็นต้องฝืน เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่เหนื่อยแค่ไหน แต่อยู่ที่จัดการชีวิตได้ดีแค่ไหน ตอนที่สาม ผู้ชายที่มีชีวิตน่าดึงดูดกว่าผู้ชายที่มีแต่งาน หนุ่มยุค สองพันยี่สิบหก เริ่มเห็นคุณค่าของสุขภาพ งานอดิเรก ความสัมพันธ์ การดูแลใจใส่ตัวเอง ผู้ชายที่มีโลกของตัวเอง มักดึงดูดคนที่อยากเข้ามาอยู่ในโลกนั้นด้วย ตอนที่สี่ ความรับผิดชอบยังสำคัญแต่รูปแบบเปลี่ยน ในรุ่นพ่อของเรานั้น ความรับผิดชอบด้วยการทน แต่รุ่นของเรานั้นหรือรุ่นนี้ ความรับผิดชอบด้วยการวางแผน ผู้ชายยุคนี้จะเน้นการวางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอนาคต เสน่ห์ของหนุ่มยุคนี้คือความมั่นคงทางความคิด ไม่ใช่แค่กำลังแรงกายอย่างเดียว ตอนที่ห้า ผู้ชายยุคนี้กล้าพูดว่าพอ พอกับงานที่ไม่ใช่ พอกับความสัมพันธ์ที่บั่นทอน พอกับการพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนรู้ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดคือความแข็งแรงในรูปแบบใหม่ บทสรุป หนุ่มยุคนี้ไม่จำเป็นต้อง work hard เหมือนรุ่นพ่อทุกอย่าง แต่ยังต้องรับผิดชอบเหมือนเดิม จริงใจกับชีวิต ไม่หนีความลำบาก เสน่ห์ของผู้ชายยุค สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุด แต่คือคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและสมดุลที่สุด แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ